โหลโหลทโหลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel และนี่ก็คือเกม จี ที เอ ห้า วันนี้เราก็จะมาแต่งรถ เอ่อ เป็นรถออฟโรดนะครับ คือมันเหมือนรถเต่าแต่งซิ่งอ่ะ เออ แต่นี่คือแต่งแบบออฟโรดอ่ะ อืม ตอนยังไม่แต่งนี่มันไม่แรงเลยวะ แบบว่าอืดมากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องไปที่ร้านแต่งรถ แฟบ teleport ไปเลย นี่ ถอยหลังเข้าได้ไหมเนี่ย อื้อหือ ขับรถแยกแล้ว นี่ครับ บี เอฟ Injection นะครับ ก็เป็นรถออฟโรด แบบว่าคล้ายๆรถเต่านะครับ มาแต่งแบบให้สุดๆไปหมดเลย เครื่องยนต์ก็แรงๆ ไฟซีนอน ไฟท้ายใส่ดีไหมเนี่ย ไม่ใส่ดีกว่า จะมาวิ่งตอนเช้านะฮะ ส่วนลับโซลี่เอาโคมเลยดีไหม ไม่สวย คลาสสิกก็ยังไม่ค่อย work อืม metallic ก็ สีเหลืองเหรอ อืม สีอะไรดีวะ เอาสีแดงมั่งดีกว่า อืม แดงแบบแป๊ดๆเลย สเก็ตก็ถ้าเป็นโคมล่ะ แม่งโคตรไม่ work เลยครับ ไป แบบ red นะฮะ เดี๋ยวความไอ้นี้เดี๋ยว ชวบ paint โอเค ความสดของสีแบบสดๆไปเลย ถ้าเกิดสีมันไม่สดเนี่ยมันก็จะเก่าแบบนี้นะครับ กลายเป็นรถเก่าไปเลย เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเอาให้สีมันสด อันนี้ก็จะเป็นความสกปรกของรถนะครับ ถ้าความสกปรกมากรถมันก็จะเป็นอย่างนี้ แต่เราก็จะเอาความสกปรกให้มันน้อยลง ฮ่า อ่ะ ต่อไปก็ แต่งโช้ค เฟือง เทอร์โบ เอาเลยฮะ มาถึงล้อกันบ้าง เฮ้ย ล้อเปลี่ยนไม่ได้ไง เรื่องของเรื่อง ดีไซน์ ใส่ไม่ได้ ควันสโมกไม่แต่งอยู่แล้ว คือเรื่องของเรื่องมันแต่งล้อไม่ได้ครับ แต่ผมก็จะพยายามดูนะ พยายามโดยใช้ อันนี้ F โอเค ปั๊บ เดี๋ยวนะ มันอาจจะมองไม่ค่อยออกเท่าไหร่ เพราะว่ามัน มันซ้อนกันอยู่นะครับ สักครู่ครับท่านผู้ชม เซสนีออน ไปที่ล้อ ล้ออยู่ไหนเอ่ย ไม่มีให้เลือกครับ น่าจะแต่งไม่ได้ เดี๋ยวลองดู ลองดูก่อน เดี๋ยวลองดูก่อนนะ ไปที่ คัสตอม อืม แล้วก็ไปที่ ไม่มีครับ ไม่มีให้เปลี่ยนล้อ เออว่ะ ทำไมไม่มีให้เปลี่ยนล้อวะ ก็อย่างว่าอันในนี้มันเป็นออฟไลน์นะครับ มันไม่ใช่ออนไลน์นะฮะ อืม จริงๆว่ะ ไม่มีให้เปลี่ยนล้อ นี่ไง แต่ถ้าเราเลือกเป็นอันนี้มันจะเด้งป่าวะ คือผมกลัวมันเด้งนะ เรื่องของเรื่องอะ อ่ะ ลองดูไม่เสียหาย ถ้าเกิดแอปเด้งมันก็เด้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม อ้าว ไม่เด้งไง ใครบอกเปลี่ยนล้อไม่ได้วะเดอะโบก ตาเซอร์เองนะครับ มา เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนล้อนะครับ ไม่เอาอะ ยางออฟโรดไม่ ไม่ ไม่เท่ นี่ก็ไม่เท่ เราอยากได้แบบสปอร์ต สปอร์ต high-end ไปเลยมา นี่ ใครบอกว่ารถออฟโรดจะเอามาวิ่งในเมืองไม่ได้ โอ้โห โคตรเท่ไง คือต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับ เมื่อกี้มองไม่เห็นนะครับ ว่ามันมีให้เลือกล้อด้วย เป็นคนสายตาไม่ดีนะครับ ไปครับลุยกันต่อ อื้อหือโคตรแนวเลย เดี๋ยวดูก่อนว่ามันเลือกลายได้ไหม ไปที่ custom เหมือนเดิมครับ แล้วก็ ไปที่ โอ้ไม่มีว่ะ มีแต่เลือกอุปกรณ์เสริมครับ นี่เป็นเสา ไออันที่สิบนี่คืออะไร กดดิ ปั๊บ ไม่มีอะไรเลยฮะ อันนี้จะเป็น อะไรไม่รู้ เป็นอุปกรณ์เสริมตรงนี้นะฮะ อ๋อ แล้วก็มีอะไรให้ใส่อีก Emblem อะไรเนี่ย ไม่รู้คืออะไร โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ไปลุยกันต่อ โอ้โห นี่ก็คือ รถเต่าแต่งซิ่งนะครับ แต่เป็นการแต่งซิ่งแบบ แบบว่าอันนี้ไง ยกสูงไง ชวบ จะพาเหินครับ อือหือ สุดยอด ไปวิ่งบนเขากันดีกว่าปะ ตืดตืดตืด มันไม่ขึ้นวะท่านผู้ชม มา ไปวิ่งบนเขากันนะครับ นี่ โอ้โห มายังสวยแล้วอะนะ นิดเดียวจริงๆ อ่าไหนๆก็วิ่งบนเขาแล้วก็เปลี่ยนล้อเลย มา คัสตอม ไปที่เวล เออ มันก็อยู่อันแรกทำไมเรามองไม่เห็นวะ ออฟโรด อันไหนดี อันนี้แล้วกัน ไปครับ นี่ ชวบ อ๋อ ดิฟ ดิฟได้ไหม ชวบ สุดยอด เป็นรถเต่าที่แบบ ไม่เต่าเลยนะครับ เร็วพอสมควร ชวบ อือหือ แต่คนขับรู้สึกว่าจะกากพอสมควรเลยนะครับ <laughs> โอเค มันจะแรงยิ่งกว่านี้นะครับ ถ้าเราปรับให้มันเป็นสัก สักเท่าไหร่ดีอะ หนึ่งร้อย เดี๋ยวปิด ปิด ปิดวิทยุ มา นี่ โอ้โห แรงขึ้นกว่าเดิมครับ นี่ เอาสักคนขับนี่ตามไม่ทัน โอ้โห แรงมาก ต้องไปที่สนามบินครับ สนามบินนี้เป็นพื้นที่รองรถของเราเลยนะฮะ <coughs> โอเคครับ พร้อมแล้ว ลุย โห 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 คือ คือแทบจะดิฟตลอดเลยนะฮะ เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง อือหือ คือมันปัดอะ ทำไม่ ทำ ทำอะไรไม่ได้เลยมันปัด อือหือ ไม่ไหว ไม่ไหว ต้องค่อยๆขับครับ ต้องกดปล่อย กดปล่อย กดปล่อย มา เดี๋ยวมาลองกันอีกรอบหนึ่งครับ ชวบ เดี๋ยวผมจะปรับให้มันแรงกว่านี้นะครับ อาร์ พี เอ็ม สักร้อยหนึ่งครับ แล้วก็ รอบบิดสักแสนหนึ่งอ่ะ มา อือหือ เป็นไงล่ะทีนี้ three two one go อือหือ งามไส้ โคตรแรงอ่ะ โอ้โห คือมันปัดอะ ควบคุมไม่อยู่จริงๆ อือหือ ออกตัว โคตรแรงเลยครับ อือหือ คือมัน คือมันปัดไง มันควบคุมยากไง ชวบ ไปแล้ว มันไม่โอเคแล้วครับ อื้อหือ หลุดออกมาข้างนอกเลย อืม สุดยอด เป็นรถเต่าที่แบบไม่เต่าเลยนะครับ คือแรงมาก โอ้โห เบรก เบรก เฮ้ย เบรก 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 เกือบไม่รอดซะแล้ว แป๊บลุยชวบชวบ เนี่ยมันปัดไง คือรถมันแรงเกินไปนะ ปืดปืดปืด นี่ โอ้โห กระโดดข้าม ขึ้นมาข้างบน <laughs> แน่นอนจริงๆ มาได้ยังไง โอ้โห พอละ มันแรงไปว่ะ ตืดตืดตืด มันแรงไป <laughs> มันแรงไป <laughs> โอ้โห เบรก เบรก เบรกไม่อยู่เลยทีเดียว อื้อหือ โคตรแรงอ่ะ เฮ้ย ใครเอามอไซค์มาไว้นี่วะ ไปครับ ลุย อือหือ บอกได้คำเดียวว่า แรง แรงโคตร อือหือ ที่ดูแรงไม่แรง อือหือ สุดยอดครับ เป็นรถเต่าที่เร็วที่สุด เท่าที่เคยเห็นมานะฮะ เพราะว่าปรับเครื่องมาซะแรง เอ้า ตรงนี้มันออกได้เหรอวะ เฮ้ย เพิ่งรู้นะเนี่ย เออ อ๋อ ออกได้แค่ตรงประตูเนี่ยครับ ถ้าใครคิดจะเข้าก็ระเบิดประตูตรงนี้ทิ้งซะ เข้าได้แน่นอนนะฮะ โอ้พอแล้ว วันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ ก็ต้อง ขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันมาจนถึงณตอนนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามหรือว่ากด Subscribe ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญ อย่าลืมติดตามชมตอนต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นตอนอะไร จะแต่งรถอะไร หรือว่าจะเล่นอะไรให้ดูนะครับ ก็ต้องติดตามกันตอนต่อไปนะ วันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย see you again. It's been a long day without you, my friend.